สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้ว กับการอัปเดตข่าวสารประจำวันของสโมสรเราเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะประจำวันที่ สิบสอง เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวนี้ <laughs> ท่าทางเริ่มเยอะนะฮะหลังจากที่เริ่มหายเก่ง นะวันนี้โอเค อัปเดตข่าวกันดีกว่า มีหลายเรื่องหลายราวเลยนะที่มาอัปเดตกันในเรื่องของอัปเดตสถานการณ์ราฮีมสเตอร์ลิงกับทางฝั่งฝั่งบาร์เซโลนานะมีวันนี้มีเพิ่มเติมจากทางนักข่าว tier หนึ่งอย่างมาตินแบล็กเบิร์นแล้วก็เรื่องของยูเว่นะสนยืมทางเบร์นาโดซินวาของเราในตลาดมกราคมนี้บวกออปชั่นซื้อขาดด้วยนะฮะแล้วก็สื่อชื่อดังของอิตาลีนะตีบอกว่าซิตี้เรานั้นมีสิทธิ์นะคว้าวลาโฮวิชลงเรือในตลาดหน้าหนาวนี้เช่นเดียวกัน นะครับมีเรื่องเมนดี้ด้วยบอกว่านอนคุกยาว แน่นอนรวมไปถึงเรื่องรางวัลที่นักเตะซิตี้ได้นะฮะล่าสุด ก็เป็นสองแข้งอย่างรูเบนดิอาร์สแล้วก็ฟิลโฟเดนนะนี่เป็นประเด็นทั้งหมดคร่าวๆที่จะนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆซิตี้ได้รับฟังกันในวันนี้นะครับก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปฟังข่าวกันนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตาได้รวมไปถึงเป็นครอบครัวเดียวกันครับครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้า <laughs> ไม่ใช่ละคนละรายการนะครับโอเค ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะฮะ ข่าวแรกของเราในวันนี้เป็นเรื่องของนักเตะซิตี้ที่ได้รับรางวัลจากทางพรีเมียร์ลีกนะฮะล่าสุดพรีเมียร์ลีกของเราประกาศรางวัลแล้วก็นำรางวัลเนี่ยมามอบให้กับนักเตะซิตี้เราถึงเอติฮัดเลยนะถึงที่สโมสรเลยเป็นทางรูเบนดิอาสนะครับกับทางฟิลโฟเดนของเราโดยรูเบนดิอาสได้รับรางวัลนะครับนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีนะประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือฤดูกาลที่แล้วนั่นเองหรือชื่อภาษาอังกฤษของรางวัลนี้ก็คือ Player of the Season นะฮะยินดีด้วยกับรูเบนดิอาสอีกหนึ่งคนฟิลโฟเดนได้รับรางวัลเช่นเดียวกันนะครับแต่เป็นคนละรางวัลกันชื่อรางวัลว่า Young Player of the Season นั่นก็คือรางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีในฤดูกาลที่แล้ว สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ขอ ตบมือแสดงความยินดีให้กับสองนักเตะเรือใบสีฟ้าของเราด้วยนะครับยอดเยี่ยมมากๆนะสองรางวัลนี้น่าจะเป็นผลงานนะครับที่สืบเนื่องมาจากการที่เขาทั้งคู่นั้นเป็นส่วนสำคัญนะที่พาซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก แล้วก็คาราบาวคัพด้วยนะแต่ว่าน่าจะอิงมาจากพรีเมียร์ลีกซะส่วนใหญ่นะเพราะเป็นรางวัลมาจากทางพรีเมียร์ลีกเขานะครับต่อมา เป็นข่าวของทางสองดาวรุ่งของเรานะฟิลโฟเดนอีกแล้วนะฮะจะคนนี้นี่เป็นเจ้าประจำเกี่ยวกับรางวัล อีกหนึ่งคนนั่นก็คือทางเฟรานตอเรสก็ที่ผลงานในทีมชาติสเปนตอนนี้ก็ค่อนข้างร้อนแรง นะครับ มีการจัดอันดับมาจากสื่ออย่างทาง The Telegraph นะเป็นสื่อชื่อดังของอังกฤษนะครับ เป็นโปรเจกต์นะชื่อโปรเจกต์ว่า S Project สองพัน นะครับ ก็คือโปรเจกต์ S เป็นนักเตะที่อยู่เกิดเนี่ยในปี สองพัน นะซึ่งชื่อเป็นภาษาไทยเนี่ยของการจัดอันดับนี้เนี่ยชื่อว่า นักเตะเยาวชนที่ดีที่สุดนะครับ สามสิบ คนที่กำลังเล่นอยู่ในลีกยุโรปนะเขาจะอันดับมา สามสิบ คน ซึ่งมี สอง นักเตะเรือใบที่เป็นดาวรุ่งของเราที่เกิดในปี สองพัน เนี่ยนะติดอันดับไป สอง คน คนแรกเฟรานตอเรสนะฮะติดอยู่ที่อันดับ สิบสี่ นะฮะเป็นการจัดอันดับจากสื่ออย่างเทเลกราฟ อีกหนึ่งคนฟิลโฟเดน นะฮะอยู่ที่ สาม เลยนะครับของรายชื่อ สามสิบ คนเนี่ยเขาอยู่ที่ สาม เลยสำหรับฟิลโฟเดน ส่วน ห้า อันดับแรกนี่เลยฮะ อันดับ หนึ่ง เออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะจากค่ายดอร์ทมุนด์อันดับ สอง เปรดี้จากบาร์เซโลนาส่งเข้าประกวด อันดับ สาม ฟิลโฟเดนจากชาร์กทีมของเรา อันดับ สี่ อาฟองโซเดวี่นะฮะจากพี่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกอันดับ ห้า จูดเบลลิงแฮมของเสือเหลืองของเสือเหลืองเหมือนกันนะค่ายเดียวกับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ส่งเข้าประกวดนะซิตี้เราก็มี สอง คนนะที่เป็นที่เชิดหน้าชูตาที่ติดอันดับไปนะใน สามสิบ คน สามสิบ รายชื่อนี้นะฮะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะเก่งมากๆเลยนะพวกนายนะสุดยอดมากๆ สองคนนี้นะครับ ไปกันที่ข่าวต่อมาเป็นข่าวของทาง ราฮีมสเตอร์ลิงนะเป็นแข้งที่มีข่าวมากสุดแล้วนะของเราในช่วงนี้แบบ continue มาเลยนะต่อเนื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ในการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเขาที่ยังคลุมเครือแล้วก็ยังเรียกว่าหยุดพักหยุดนิ่งอยู่นะครับล่าสุดมีการอัปเดตเพิ่มเติมมาจากนักข่าวคนเดิมนะที่ผมเคยรายงานไปเป็นนักข่าวที่หนึ่งจากสื่ออย่างเดอะซันนะก็เป็นนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือนะอย่างมาร์ตินแบล็กเบิร์นได้ ตีข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์ของสเตอร์ลิงอีกครั้งบอกว่าราฮีมสเตอร์ลิงเนี่ยตอนนี้นะรู้สึกเริ่มจะหมดหวังในการที่จะได้ลงเล่นมากขึ้นนะในทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้ แล้วก็เหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวตัดสินได้ว่าเขาอาจจะอยู่หรือไปในอนาคตเกี่ยวกับการอยู่ต่อในสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็สเตอร์ลิงเนี่ยก่อนหน้านี้นะได้แสดงความรักความทุ่มเทให้กับสโมสร แล้วก็ตอบแทนเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะฮะแล้วก็ให้คำมั่นกับกวาร์ดิโอล่าด้วยว่าจะทุ่มเทความสามารถของเขาในบทบาทกองหน้าตัวกลางให้มากขึ้นนะก่อนที่ล่าสุดปัจจุบันเขาจะโดน drop เป็นตัวสำรองนะออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองเนี่ยมากที่สุดตั้งแต่เขาอยู่กับแมนซิตี้มาเลยนะฤดูกาลนี้เนี่ยออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองแบบเยอะที่สุดเลย นะครับทำให้สถานการณ์ตอนนี้ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเลยนะฮะรวมถึงราฮีมสเตอร์ลิงนั้นต้องการแน่ใจด้วยว่าเขายังเป็นส่วนสำคัญนะของแผน ในทีมแมนซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลาก่อนที่จะกลับมาเจรจาเรื่องสัญญาที่เขาเขาเองเนี่ยขอพัก การเจรจาไปก่อน นะฮะก่อนที่จะมาตัดสินใจอีกรอบแหละมาดูท่าทีตัวเองก่อนว่ายังสำคัญอยู่ไหม นะ ถ้าหากไม่สำคัญเนี่ยอย่างที่ผมรายงานไปอาจจะเลือกที่ไม่กลับมาเจรจาอีกแล้วนะในสัญญาฉบับใหม่ทางฝั่งฝั่งบาร์เซโลนาตอนนี้มาร์ตินแบ็กเบิร์นก็อัปเดตด้วยว่ากำลังติดตามสถานการณ์ของทางราฮิมสเตอร์ลิงอย่างใกล้ชิดแล้วก็รู้ด้วยนะเกี่ยวกับความต้องการของนักเตะว่าอยากไปค้าแข้งในลาลิก้าสเปนสักวันหนึ่งของชีวิตเขาแต่ว่าแมนซิตี้ตอนนี้เนี่ยยังคงหวังว่าราฮิมสเตอร์ลิงนั้นจะเลือกที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมแล้วก็อยู่กับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปนะฮะในอนาคตต้องมารอดูกันต่อนะครับว่าเขาจะได้รับโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะในทีมของเราในฤดูกาลนี้ นะอย่างที่ผมบอกไปเขาออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองเนี่ยฤดูกาลนี้นี่คือเยอะที่สุดเลยนะตั้งแต่ออกสตาร์ทมานะฮะก็อาจจะไม่ happy แหละใครออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองใครจะ happy กันบ้างล่ะใช่ไหมแต่ว่า ผลงานเนี่ยมันก็เป็นตัวบ่งบอกว่าทำไมคุณถึงได้ออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองนะไม่ใช่แค่ผลงานของตัวเองหรอกนะมันมันบวกกับผลงานของคนอื่นในทีมด้วยที่ทำผลงานได้ดี มากกว่าเขา นะครับก็ติดตามมาต่อไปสำหรับเรื่องราฮิมสเตอร์ลิง <coughs> นะฮะ ต่อมาเป็นเรื่องของนักเตะของเราที่โอ้โหหายหน้าหายตาไปเลยเพราะว่าอยู่ในคุก นะครับนั่นก็คือทางเบนจามินเมนดี้นะฮะแบ็กซ้ายกระดูกยุงของเราล่าสุดสื่อดังประจำเมืองอย่างแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวได้ออกมารายงานครับบอกว่าเบนจามินเมนดี้นั้นถูกศาลปฏิเสธการประกันตัวครั้งที่สามนะฮะหลังจากที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีข่มขืน นะครับกับเยาวชนแล้วก็ทำให้เมนดี้ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่ในคุกต่อไปนะนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่เจ้าตัวเนี่ยมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นครั้งแรกและจะต้องถูกควบคุมตัวคุมขังในเรือนจำต่อไปจนกว่าจะได้ ถึงวันไต่สวนอีกหนึ่งครั้งนะที่ศาลนั่นเองโดยการไต่สวนอีกหนึ่งครั้งเนี่ยจะอยู่ในช่วงระหว่างเดือนมกราคมปีหน้านะแล้วก็ ตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยจนไปถึงช่วงนั้นเนี่ยก็ต้องนอนในคุกแบบ ตบยุงกันยาวๆเลยนะฮะก็แอบสงสารเขานะแต่ว่า ไอ้เรื่องคดีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ แอบสงสารไม่ลงเหมือนกันนะถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะครับแล้วศาลเองเนี่ยพิจารณาแบบไม่ให้ประกันตัวสามครั้งสามคราเนี่ยแสดงว่าก็ต้องมีหลักฐาน แบบค่อนข้างหนักแน่นเนาะที่แบบว่าถึงจะ อนุญาตเรียกว่าไงไม่ไม่ไม่อนุมัติให้ประกันตัวเนี่ยนะครับแสดงว่าต้องมีหลักฐานประมาณนึงเลยนะอาจจะทำความผิดจริงๆนะถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยโทษทัณฑ์ของเขาก็อาจจะ ร้ายแรงนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเมนดี้เนี่ยหมดอนาคตกับแมนซิตี้เรียบร้อยแล้วนะฮะแน่นอนเลย คงไม่มีเรื่องการต่อสัญญาอะไรเพิ่มเติมแล้วเผลอๆสโมสรจะตัดหางปล่อยวัดแล้วด้วยซ้ำ นะครับสำหรับทางเบนจามินเมนดี้นะฮะก็เสียดายเขาเหมือนกัน นะฤดูกาลนี้เนี่ยอุตส่าห์เรียกฟิตเรียกฟอร์มนะครับแม้ว่าฟอร์มช่วงแรกๆที่ได้ลงสนามอาจจะไม่ค่อยปังเท่าไหร่ก็เถอะแต่ก็เห็นความมุ่งมั่นของเขาในช่วงเอ่อ pre-season นะฮะอุตส่าห์รีดน้ำหนงรีดน้ำหนักนะครับฟิตพร้อมที่จะลงเป็นตัวจริงแต่ว่าก็นะมาเสียเรื่องนี้อีก นะฮะอันนี้ก็สุดสุดปัญญาแล้วนะของสโมสรที่จะช่วยได้ นะครับเป็นเรื่องส่วนตัวต้องแก้กันต่อไปนะสำหรับเบนจามินเมนดี้ ก็เรียกได้ว่ารับผลของกรรมกันต่อไปนะสำหรับแบ็กซ้ายรายนี้ไปกันที่ข่าวต่อมาดีกว่าฮะเป็นเรื่องของซื้อขายกันบ้างนะแต่นี่เป็นขาออกนะครับนักเตะของเราอย่างเบรโดซินวาล่าสุดนะฮะยูเวนตุสสนใจที่จะเซ็นสัญญากับทางเบรโดซินวานะมิดฟิลด์อเนกประสงค์ของเราโดยสื่อดังของอิตาลีนะครับอย่างอาเกาโชเมอร์กาโตนะฮะได้ตีข่าวข่าวนี้ นะครับบอกว่ายูเวนตุสเนี่ยได้รับฟังข้อตกลงที่เป็นไปได้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วนะในดีลของเบรโดซินวา การรายงานนี้รายงานมาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะฮะระบุว่า ยูเว่นั้นปรารถนาที่จะคว้ามิดฟิลด์รายใหม่อีกหนึ่งคนที่เป็นมิดฟิลด์ที่สามารถเล่นยืดหยุ่นได้เรียกได้ว่าเป็นมิดฟิลด์อเนกประสงค์คนใหม่ของทีม ดังนั้นซินบาเนี่ยจึงไปเข้าตานะสโมสรม้าลายทีมนี้แล้วก็ทางอัลเลกรีผู้จัดการทีมของยูเวนตุสเนี่ยมองว่าเบรโดซินวานั้นเป็นผู้เล่นที่มีรูปแบบการเล่นนะฮะแล้วก็การเคลื่อนไหวจ่ายบอลเนี่ยคล้ายๆกับนักเตะที่เป็นไอคอนของสโมสรอย่างทางคลาดิโอมาคิซิโอนะเลยอยากจะได้เบรนาโดเนี่ยไปเล่นที่ถิ่น ยูเวนตุสนะครับแต่อย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยไม่เต็มใจที่จะขายเบรนาโดซินวาแบบถูกๆอย่างแน่นอน และก็ในขณะนี้ครับยังรายงานด้วยว่าทั้งสองสโมสรนะฮะอาจจะมีการพูดคุยกันเพื่อตกลงยืมตัวในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้คือตลาดหน้าหนาวนะครับแล้วก็ยืมตัวกันเนี่ยตั้งแต่มกราเนี่ยไปจนถึงสิ้นสุดฤดูกาลนี้นะโดยพ่วงออปชั่นซื้อขาดไปในสัญญาการยืมตัวด้วยนะครับก่อนที่ข้อตกลงของเบรนาโดซินวานั้นจะเกิดขึ้นเนี่ยฝ่ายยูเวนตุสนั้นต้องทำอย่างหนึ่งก่อน นะก็คือการขายผู้เล่นหลายคนออกไปเลยอย่างเช่นทางอารอนแรมซี่นะเพื่อให้มีที่ว่างสำหรับการมาถึงของทางเบรนาโดซินวาที่จะซื้อเข้าไป นะครับแล้วก็เขาบอกว่าถ้าหากยูเวนตุสเคลียร์พื้นที่ของนักเตะออกไปได้นะครับน่าจะเป็นสโมสรเดียวเลยที่มีความใกล้เคียงที่สุด นะในการคว้าตัว ซูเปอร์สตาร์โปรตุเกสรายนี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป นะฮะแต่ว่าเขาก็รายงานเพิ่มเติมด้วยนะว่าถ้าหากแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นไม่สนใจข้อเสนอจากทางยูเวนตุสเลยนะในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยนะเนื่องจากเจ้าตัวเองเนี่ยยังมีบทบาทหน้าที่สำคัญในการช่วยทางต้นสังกัดเรือใบสีฟ้าของเราในการพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกสมัยหนึ่งในฤดูกาลนี้นะก็ถ้าหาก ไม่เกิดข้อตกลงไม่เกิดการยืมตัวเกิดขึ้นในช่วงมกราเนี่ยสื่ออย่างเกาโชโมกาโตเชื่อว่า จะ ไปลงเอยกันอีกทีเนี่ยนะช่วงตลาดซัมเมอร์หน้านู้นเลย นะครับสำหรับดีลของแบร์นาโดซิลวากับทางยูเวนตุสนะแต่มีความเป็นไปได้ นะแต่แค่ขึ้นอยู่ว่าเวลามันจะช้าหรือจะเร็วแค่นั้นเองจะเกิดขึ้นช้าหรือเร็วถ้าถ้าเร็วก็มกราถ้าช้าก็ซัมเมอร์นะครับรอดูติดตามกันต่อไปแต่ผมว่าก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับเพราะว่าเบร์นาโดเองก็มีข่าวย้ายทีมมาตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วแล้วแล้วเจ้าตัวเองเนี่ยผมเชื่อว่าเขาอาจจะหมด passion กับ ลีกอังกฤษแล้วแหละเพราะว่า เอ่อเขาได้ทุกแชมป์มาแล้วในอังกฤษนะฮะอาจจะไม่ได้ย้ายกลางกลางซีซั่นหรอกนะครับผมเชื่ออย่างนั้นซิตี้คงจะเก็บไว้ก่อนนะในช่วงตลาดมกราเนี่ยไม่น่าขาย นะแต่ว่าซัมเมอร์เนี่ยผมว่ามีสิทธิ์สูงเลยที่เบร์นาโดจะย้ายไป นะฮะไม่ว่าจะเป็นลีกไหนก็ตามจะยูเวนตุสในซีเรียอาเองหรือว่า ทีมในสเปนนะถ้าตอนนั้นมีข้อเสนอเข้ามาผมว่ามีสิทธิ์ย้ายสุดในช่วงซัมเมอร์หน้านะฮะสำหรับเบร์นาโดซิลวา ไปกันที่เรื่องรองสุดท้ายนะครับแหม <coughs> คุณแม่ส่งสติกเกอร์มาถูกจังหวะจริงๆ <laughs> โอเคครับผมเรื่องนี้เป็นเรื่องของกรรมการนะที่จะลงตัดสินนะครับในเกมพรีเมียร์ลีก ในสุดสัปดาห์นี้นะวันเสาร์ที่เราจะพบกับทางเบอร์ลี่ในบ้านของเราที่เอติฮัดสเตเดียมวันเสาร์ที่สิบหก โดยพรีเมียร์ลีกประกาศออกมาแล้วนะครับว่าผู้ตัดสินนะหรือว่าอาจารย์เนี่ยที่จะลงตัดสินในเกม วันเสาร์ที่สิบหกนี้เนี่ยนั่นก็คือทางมาร์ตินแอตกินสันนะฮะเป็นกรรมการวัยเก่าเลยวัยห้าสิบปีนะที่จะลงทำหน้าที่ตัดสินเป็นเกมที่เจ็ดนะครับเป็นเป็นเกมที่เจ็ดของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้นั่นเอง นะครับแล้วก็สถิติของแอตกินสันในฤดูกาลนี้ผมรวบรวมมาไว้ให้ด้วย นะฮะก็คือเขาเองเนี่ยแจกไปแล้วสิบสี่ใบเหลือง นะครับแล้วก็สองใบแดงแล้วก็เป่าให้จุดโทษไปแล้วสามครั้ง การตัดสินของเขากับแมนซิตี้ล่าสุดนะที่ลงตัดสินให้แมนซิตี้เนี่ยนั่นก็คือเกมที่เราเปิดบ้านเอติฮัดสเตเดียมเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ห้าประตูต่อศูนย์นะในช่วงเดือนสิงหาคม นะฮะก็ถือว่า เกมล่าสุดก็เป่าให้ซิตี้ได้ผลสกอร์ที่ค่อนข้างดีนะฮะเป็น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 เข้าทางฝั่งเรานะว่าขอให้เสาร์ที่จะถึงนี้เนี่ยเข้าทางแมนซิตี้ของเราอีกเกมหนึ่งแล้วกันนะฮะอาจารย์นะฮะช่วยเป่าดีๆนะครับแอตกินสันนะฮะอาจารย์อย่าให้ผมต้องร้องจานทำไร ให้แบบเยี่ยมเลยจานอะไรเงี้ยนะครับ ก็รอดูครับว่าเขาจะ มีแจกใบแดงใบเหลืองอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะเสาร์นี้ แต่ขออย่าให้เป็นฝั่งเราละกัน นะมาปิดท้ายกันที่ข่าวสุดท้ายเป็นเรื่องของ อ่าตลาดนักเตะอีกเช่นเคยนะเป็นขาเข้านะครับนั่นคือเรื่องของกองหน้าแหละช่วงนี้ก็จะอัปเดตทุกๆวันเลยนะครับพวกกองหน้าเนี่ยมีข่าวทุกวันแหละ นะฮะเพราะว่าซิตี้เราอยู่ในตลาดกองหน้าอยู่แล้วนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของดูซานวลาโฮวิกอีกแล้วเป็นกองหน้าของทางฟิออเรนติน่าโดยสื่อชื่อดังอย่าง เอ่อตูโต้มาร์กาโตเว็บนะครับแต่ว่าก็เป็นสื่อที่แบบอาจจะสายแบบ gossip หน่อยนะไม่ได้แบบโหเป็นสื่อแบบ น่าเชื่อถืออะไรขนาดนั้นต้องกรองนิดนึง นะครับเขาได้รายงานบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นอาจจะมีโอกาสนะในการคว้าตัวดูซานวลาโฮวิกกองหน้าของฟิออเรนติน่าเนี่ยในตลาดหน้าหนาวที่กำลังจะถึงนี้เลย นะฮะโดยนักเตะทีมชาติเซอร์เบียนะฮะ นั้นมีความต้องการย้ายออกจากฟิออเรนติน่านะฮะมากๆเลยในตลาดที่กำลังจะถึงนี้เนื่องจากการต่อสัญญาของเขาเนี่ย นั้นแบบ ล้มลงไปแบบไม่เป็นท่านะฮะเนื่องจากเขาอยากจะย้ายออก นะครับแล้วก็สัญญาของนักเตะเนี่ยอยู่ที่ ปี สองพันยี่สิบสาม คือจะหมดเนี่ยปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแล้วก็ตอนนี้นักเตะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี นะฮะรายงานระบุว่าฟิออเรนติน่ากำลังมองหาวิธีที่จะทำให้ทีมของพวกเขาเนี่ยได้ค่าตัวจากการขายวลาโฮวิกเนี่ยให้มากที่สุดนะแล้วก็ยังบ่งชี้ไปด้วยว่าการขายในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยนะเพราะว่าถ้าหากขายทันทีในตลาดหน้าหนาวนี้เนี่ย จะเป็นการที่ ทีมอย่างฟิออเรนติน่าจะได้รับค่าตัว จากการขายวลาโฮวิกมากที่สุดนะถ้าไปขายอีกทีนุ่นซัมเมอร์นะครับก็ระยะเวลาในสัญญาเนี่ยมันก็จะน้อยน้อยลงไปเรื่อยๆใช่ไหมมันก็จะทำให้ค่าตัวมันถูกลงนักเตะทีมชาติเซอร์เบียรายนี้ทำประตูไปทั้งหมดหกประตูแล้วจากการลงเล่นแค่แปดเกมให้กับ ฟิออเรนติน่านะในฤดูกาลนี้ที่มันกำลังดำเนินอยู่นะครับแล้วก็ เนื่องจากแมนซิตี้เนี่ยต้องการกองหน้าตัวเป้านะโอกาสที่จะคว้าวลาโฮวิก ในช่วงตลาดมกราคมนี้เนี่ยสื่ออย่างอาตุโต้มกาโตเว็บเนี่ยก็บอกว่าแมนซิตี้นั้นดูเหมือนจะ เรียกว่าสมเหตุสมผลมากๆเลยนะในการคว้ากองหน้ารายนี้ไปในช่วงตลาดมกราคมหรือหน้าหนาวที่กำลังจะถึงนี้นะครับก็ต้องมารอลุ้นติดตามกันต่อไปนะทุกข่าวเลยไม่ว่าจะเป็นขาออกขาเข้านะฮะเราจะเสียใครไปบ้างนะจะเสียตอนไหนเบนโดซินวานะครับอย่างที่เป็นข่าวจะย้ายเร็วย้ายช้าต้องมารอติดตามกันในช่วงตลาดเปิดนะมกราคมซัมเมอร์ขาเข้าซิตี้จะตัดสินใจยังไงกองหน้าจะซื้อเร็วเลยไหมต้องการใช้งานเลยไหมมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหน นะช่วงมกราจะเป็นอีกช่วงหนึ่งเลยที่มีความชัดเจนหลายๆเรื่องนะครับก็ขอให้ รับฟังข่าวแล้วก็ ติดตามข่าวกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับแฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็วันนี้หมดเวลาของตาแล้วกับการอัปเดตข่าวประจำวันใน Channel TCityzens ตาต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย